ในฐานะที่ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์เคยเป็นประธานรัฐสภามาก่อน และก็บ้านเมืองก็เกิด วิกฤต คล้ายๆกับขณะนี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมยังจำได้ ว่าดร.อาทิตย์เป็นประธานรัฐสภา ที่พลิกความคาดหมายของคน เพราะดร.อาทิตย์นำเอารายชื่อ ของคนที่เป็นคนกลาง ไม่ได้เป็นบุคคลในพรรคการเมืองหรือไม่ใช่เป็นนักการเมือง ได้นำรายชื่อบุคคลที่เป็นคนกลางนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม เพื่อให้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีคือคุณอนันต์ปัญญารชุนเมื่อปีสามห้า คำถามคือ คิดอะไร ทำไมจะแก้วิกฤตบ้านเมืองโดยการเอาคนกลางที่ไม่ได้ เป็นนักการเมืองไม่ได้อยู่กับพรรคการเมือง
ช่วงนั้นประเทศนองเลือดแล้ว ประเทศมีความขัดแย้งแล้วก็นองเลือด พี่น้องประชาชนซึ่งบริสุทธิ์ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แต่รักชาติ ก็เสียชีวิตกันนองเลือดเดือดร้อน เมื่อ จำเป็นจะต้องแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีคนต่อไป ผมมีทางเลือก อยู่เพียงทางเดียว คือตามที่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญว่า ก็ต้อง เสนอบุคคล ที่พรรคเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ให้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่เรา ในขณะนั้นเหมือนกับต้องรับผิดชอบต่อ ความปลอดภัยความอยู่รอดของประเทศชาติ แล้วไม่มีใครที่จะไปปรึกษาได้เลย ในขณะที่เรามองเห็นว่า ถ้าเผื่อเสนอบุคคลที่อยู่ใน บัญชีที่ สภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากเสนอ บ้านเมืองก็จะต้องนองเลือดอีกแน่นอน ก็ไม่สงบสุข แล้วจะทำอย่างไร เราต้องการให้ฟันฝ่าตรงนั้นไปเหรอ ถ้าเพียงแต่หน้าที่ของประธานสภา ก็เสนอไปตามหน้าที่เราก็หมดภาระแล้วบ้านเมืองจะเป็นยังไง เป็นเรื่องของ คนอื่นไม่ใช่หน้าที่ของเรา ถ้าเผื่อประชาชน เขาเดือดร้อน เราจะทำอย่างไร ทั้งๆที่ในตอนนั้นนะครับต้องกราบเรียนว่าผมได้รับข้อเสนอที่เป็นอามิสสินจ้างเป็นเงินทอง ซึ่งผมมารู้ตัวเลขตอนหลังว่าเขาพูดกันถึงสองร้อยล้าน ว่าให้เสนอคนนี้ แล้วจะมีรางวัลให้สองร้อยล้าน
ทำไมไม่เอา
ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ที่เขามาเสนอให้เนี่ยมากกว่านั้น เขาบอกว่าให้ผมเสนอ แล้วลาออก แล้วเขาจะตั้งให้ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
โอ้
ผมบอกว่า ไม่มีโอกาส ได้บริหารบ้านเมืองหรอก บ้านเมืองจะลุกเป็นไฟพี่น้องจะต้องเสียชีวิตกันนองเลือดกัน สู้รบปรบมือกันต่อไปอีกไม่จบ ฉะนั้นถ้าเผื่อเรา คิดว่า จะต้องแก้ปัญหาบ้านเมือง ก็ต้องมองก้าวข้ามเหตุการณ์นั้นไปให้ได้ แล้วก็ก้าวข้ามไปเพื่อ ให้ปัญหานี้จบไปบ้านเมืองจะได้ไม่นองเลือดผมก็คิดอยู่แค่นั้น
พี่น้องจำได้ไหม ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังจากที่ดร.อาทิตย์ในฐานะประธานรัฐสภานำเอาคุณอนันต์ปันยารชุน ขึ้นทูลเกล้า เป็นนายกรัฐมนตรี ผู้คนสรรเสริญผู้คนแห่แหน บอกปลดล็อกประเทศไทยจากวิกฤตในครั้งนั้นจำได้ใช่ไหมครับ ไหนๆขึ้นมาก็ขอถามย้อนประวัติศาสตร์ไปอีกนิด เมื่อเหตุการณ์วิกฤต สิบสี่ ตุลาปี สองพันห้าร้อยสิบหก นิสิตนักศึกษาประชาชนออกมา มากมายที่ถนนราชดำเนิน ประมาณกันว่าประมาณ ห้าแสน คน ซึ่งน้อยกว่ามวลมหาประชาชนเยอะ แต่ตอนนั้นเนี่ย คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคือจอมพลถนอมกิติขจร ได้ ออกจากประเทศไป ทำให้บ้านเมืองเนี่ยเกิดภาวะสูญญากาศ ในตอนนั้น ดร.อาทิตย์จำได้ไหมว่าใครเป็นคนนำรายชื่อ ท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ขึ้น ทูลเกล้าเพื่อให้โปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรี
ตอนนั้นรองประธานสภา คือพลเอกสิริสิริโยธินนะครับ ซึ่งเป็น ผู้รักษาการ คนเดียวที่ถือว่าเป็นรัฐาธิปัตย์อยู่ในช่วงนั้น ก็จึงได้ ทูลเกล้าเสนอ อาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนกลาง
ถ้าเทียบเคียงตอนนั้นกับตอนนี้ ถ้าเกิดเหตุการณ์ บ้านเมืองจะคลี่คลาย ทางออกของเราจะอยู่ที่ไหน ใครจะเป็นคนนำชื่อขึ้นทูลเกล้าเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ
ขณะนี้เนี่ยนะครับ ปัญหาของเราอยู่ที่ว่า รัฐบาลซึ่งหมดความชอบธรรม ไม่ว่าจะในทางกฎหมายไม่ว่าจะในทางการเมือง ไม่ว่าจะในทางการยอมรับของ มวลมหาประชาชน หมดความชอบธรรมหมดแล้ว ยังดื้อดึงไม่ยอมที่จะแสดงจรรยาบรรณและ มารยาททางการเมือง ความจริงผมขออนุญาตพูดในเรื่องหลักการสักนิดหนึ่งนะครับ การเมืองเนี่ย เราเข้าใจกันผิด เราเข้าใจว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของการแย่งอำนาจและแย่งผลประโยชน์ แต่จริงๆแล้วการเมืองคำจำกัดความที่ถูกที่สุด การเมืองคือเรื่องของชีวิต ทุกสังคมทุกประเทศชาติต้องมีการเมืองเพราะต้องมีการจัดระบบเกี่ยวกับชีวิต ชีวิตนี้หมายถึงชีวิตของประชาชน ฉะนั้น เราก็ต้องการให้ การเมืองที่เกี่ยวกับชีวิตเราเป็นการเมืองที่ดีมีคุณภาพมีจรรยาบรรณมีจริยธรรมมีความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่อใครครับ ต้องรับผิดชอบต่อเจ้าของประเทศ คือ มวลมหาประชาชน ฉะนั้น เทียบอย่างที่ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์เทียบมาเมื่อกี้เนี่ยกรณี พลเอกถนอมกิติขจร และจอมพลประภาสจารุเสถียรในช่วงนั้น จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่ารูปแบบตอนนั้นเนี่ยเป็นเผด็จการ โดยสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเกิดเหตุอย่างนั้น รู้ว่ามวลมหาประชาชนไม่พอใจถึงแม้จำนวนจะไม่ได้มากมายเหมือนอย่างเท่านี้ แต่ท่านมีสปิริต มีจรรยาบรรณ มีการเคารพใน ประชาชนอย่างยิ่งท่านยอมหนีออกนอกประเทศ ผมยังเทียบกันแล้วเห็นว่า คุณภาพของนักการเมืองในช่วงนั้นดีกว่าช่วงนี้เยอะเลยครับ
พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ ว่านักการเมืองตอนนี้เนี่ยมันเลวจริงๆใช่ไหมพี่น้อง คราวนี้ เขาดื้อด้านไม่ออก ไปเลือกตั้งหวังจะเอาการเลือกตั้งมาฟอกความผิด ปรากฏว่าการเลือกตั้งก็ไม่บรรลุผล แล้วรัฐธรรมนูญก็ระบุไว้ว่า จะต้องเปิดสภาในสามสิบวัน ถ้านับจากวันที่สองกุมภา เดือนนี้มียี่สิบแปดวัน สามสิบวันก็ไปตกวันที่สี่มีนา ก็จะครบสามสิบวัน สี่มีนาคมที่จะถึงนี้ครบสามสิบวันตามรัฐธรรมนูญ ถ้าเปิดสภาไม่ได้ โอกาสที่จะมีนายกคนใหม่จะจัดตั้งครม.ใหม่ก็ทำไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญ ดร.อาทิตย์มองว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นไหมครับ
ถ้าเผื่อเปิดสภาไม่ได้หลังจากการเลือกตั้งสามสิบวันตามกฎหมาย ก็แน่นอนที่สุดที่จะไม่สามารถแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีได้ภายในสามสิบวันต่อไป เมื่อถึงตรงนี้ วินยูชนและคนที่รักชาติ และรับผิดชอบต่อชาติ ต้องรู้แล้วว่ามันถึงทางตัน ถึงทางตันถึงแม้จะต่อไปอีกสามสิบวันตามกฎหมาย ก็ถึงทางตันอยู่ดี โดยหลักการแล้ว เราจะปล่อยให้เกิดสูญญากาศไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว
หมายความว่าบ้านเมือง จะไม่มีคณะรัฐมนตรีไม่มีนายกรัฐมนตรี ปล่อยให้มีสูญญากาศไม่ได้
ไม่ได้ โดยหลักการแล้วไม่ได้ ประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกา จอห์น เอฟ เคนเนดี ถูกยิงตาย บน ที่เมืองดัลลัส เท็กซัส ยังต้องมีการ ปฏิญาณ ประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นไปเป็นประธานาธิบดีอเมริกาบนเครื่องบินเลยครับทันที ไม่สามารถจะปล่อยทิ้งไว้ได้ให้เกิดสูญญากาศ
ตกลงวันที่สี่มีนานี้ก็เป็นวันขีดเส้นตายอีกเส้นหนึ่ง
โดย กฎหมาย โดย การ ดูแลปัญหาบ้านเมือง ผู้ที่เป็นรัฐาธิปัตย์อยู่ในช่วงนั้น ต้องถือว่านั่นคือสูญญากาศ เกิดขึ้นแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นศรีธนญชัยลากไปอีกหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน ธรรมดาต้องตัดสินแล้วครับ
ปัญหาที่ตามมาก็คือว่าที่ท่านบอกว่าผู้ที่เป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ย มันจะหมายถึงใครที่จะเป็นรัฐาธิปัตย์
รัฐาธิปัตย์ คือผู้ซึ่ง เจ้าของอำนาจอธิปไตยของชาติ ได้ มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ เป็น ฝ่ายบริหาร ฝ่ายตุลาการและฝ่ายนิติบัญญัติ นั่นคือผู้ที่เป็นรัฐาธิปัตย์ เมื่อผู้ที่ได้รับมอบหมาย หมดความชอบธรรมพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว ก็พ้นจากความเป็นรัฐาธิปัตย์ อำนาจนั้นกลับมาเป็นของประชาชน เพราะประชาชนนี่แหละคือเจ้าของประเทศที่แท้จริง ประชาชนนี่แหละครับคือเจ้าของรัฐาธิปัตย์
คราวนี้คำว่าประชาชน เขาก็จะอ้างว่าแล้วรู้ได้ไงว่าประชาชนจะเอายังไง คำถามคือว่า ถ้าเราพูดกันว่าถ้าบรรดาข้าราชการ ไม่ว่าข้าราชการพลเรือนข้าราชการทหาร ถ้าออกมาเพื่อร่วมกับมวลมหาประชาชน ประกาศให้มันชัดไปเลย ว่า เราจะ ไม่ฟังคำสั่งของรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรม โดยเฉพาะเมื่อถึงเวลาเส้นตายที่พูด เพราะฉะนั้น เราจะถือว่าเราเป็นรัฐาธิปัตย์ได้ไหมถ้าแบบนี้จะได้ไหม
มีดีกว่านั้นอีกซึ่งได้เกิดขึ้นแล้ว แต่เราไม่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดกัน นั่นคือการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยครับ เราเห็นไหมว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เปรียบเสมือนเป็นประชามติ ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือ ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง หรือเลือกตั้งก่อนปฏิรูปใช่ไหมครับ ประชาชน ตัดสินออกมาแล้ว ว่าจะเลือกอะไร จำนวนที่ประชาชนที่ตัดสินออกมาแล้วว่าเลือก เลือกตั้ง ก่อนปฏิรูป กับ ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ย มันมีจำนวนมากน้อยกันอย่างไร เราดูจากตัวเลขที่ผ่านมาผมจะพูดแบบสรุปเลยนะครับ